ครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับ 5/1 นะครับวันนี้ก็เป็นวิชารายวิชาสังคมเช่นเดิมนะครับในสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งมียอดผู้ติดเชื้อ 10,000 ขึ้นมา 3 วันแล้วนะครับด้วยสถานการณ์นี้ก็ส่งผลให้การเรียนรู้หรือว่ากระทบทางด้านเศรษฐกิจต่างๆมากมาย นะครับใน สถานการณ์ที่ปัจจุบันซึ่ง มีผลกระทบอย่างเงี้ยนะครับก็มีการติดเชื้อของเด็กและผู้ปกครองในโรงเรียนมหาสวัสดิ์ราษฎรบำรุง หรือว่าโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นจำนวนหนึ่งแล้ว นะครับ ซึ่งในการปรับตัวการใช้ชีวิตเนี่ยของนักเรียน ก็จะมีส่งผลต่างๆการหารายได้ จุนเจือครอบครัว นะครับ คุณหนุ่มก็ฝากไว้ด้วยนะครับให้นักเรียน ช่วยเหลือ ครอบครัว ให้ได้มากที่สุดให้ได้ประโยชน์ที่สูงสุดนะครับ ก็ ในการปรับตัวในแต่ละครั้งก็ มันก็จะเหนื่อย นะครับแล้วก็มีผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจของเรานะครับก็ฝากไว้ด้วย นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าเนื้อหาบทบาทของผู้บริโภคนะครับว่ามีอะไรมั่ง นะครับไม่เยอะครับ มีนิดเดียวนะครับไม่เยอะนะครับคุณหนุ่มก็จะ พูดเกริ่นนำ สักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ฝากถึงคนที่ไม่ได้ดูคลิป แล้วก็คนที่ยังไม่ สนใจ นะครับเดี๋ยวมันจะลำบากตอนท้ายตอนที่เขามีการวัดประเมินผลมีการเก็บคะแนนนักเรียนก็จะไม่มีคะแนนเนี่ยอันนี้คือเป็นสิ่งที่คุณหนุ่มห่วงที่สุด นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากนักเรียนพยายามปรับตัวให้ทันกับเหตุการณ์เนี่ยที่มันย่ำแย่เนี่ยปรับตัวให้ได้มากที่สุด นะอันไหนที่เราไม่สามารถ ทำได้หรือว่าเดี๋ยวค่อยกลับมาแก้ไขได้ นะแต่พยายามปรับตัวพยายามเรียนหน่อย นะพยายามหาความรู้ นะครับ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ครั้งนี้นะครับก็สามารถให้นักเรียนก็สามารถอธิบายบทบาทของผู้บริโภคได้ นำความรู้จากบทบาทของผู้บริโภคมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด 3ก็คือตระหนักถึงบทบาทของการบริโภค นะครับอันนี้ก็คือนม นะครับอันนี้ก็คือข้าวกับถั่วเหลืองนะ นี่ขนม อันนี้ก็คืองานบริการนะครับต่างๆอันนี้คือน้ำดื่ม นี่ผักผลไม้ แม้คุณนมถั่วเหลืองหรือนมงัวข้าวขนมลูกชุบ นะครับ แล้วก็บริการขนส่งสาธารณะน้ำดื่มผักต่างๆนะครับนักเรียนก็จะเห็นต่างๆว่าสินค้าเนี่ย มันไม่ได้แค่สินค้าแล้วก็ สินค้าพวกวัตถุดิบต่างๆมีบทบาทต่อผู้บริโภคด้วยแล้วก็บริการขนส่งถ้ามีบริการที่ดีก็มีบทบาทที่สำคัญต่อผู้บริโภค นักเรียนคิดว่าถ้ายกตัวอย่างสินค้าที่นักเรียนเคยซื้อและเขียนคำตอบหน้าห้องเรียน อันนี้นักเรียนไม่ต้องทำ ครูหนุ่มจะให้ ดูว่านักเรียนเนี่ยลองคิดดูนักเรียนเคยซื้ออะไรที่มีบทบาทต่อเราบ้างไหมและมีประโยชน์ต่อเราบ้างไหมนะครับ อันนี้มันเป็นแบบฝึกหัดนักเรียนไม่ต้องทำนะไม่ต้องทำ นะครับการบริโภคหมายถึงอะไรเรามาดูกันว่าการบริโภคมันถึงอะไรหมายถึงอะไร นะ การบริโภคหมายถึงอะไร ความหมายของมันก็คือการใช้ประโยชน์จากสินค้าและบริการใดๆเพื่อตอบสนอง ความต้องการของผู้บริโภค นะเรามีประโยชน์ของสินค้าหรือบริการนั้นๆเนี่ยมีประโยชน์ต่อเราไหมนะหรือตอบสนองความต้องการของเราไหมอันนี้คือการบริโภคนะความหมายของมันสั้นๆนะครับอันนี้ดูความต้องการของเราถ้าวันนี้เรามีกิจกรรมโรงเรียนเราต้องใช้อะไรบ้างอันนี้เราก็ต้องหาดูว่าความสำคัญของมันน่ะ น้อยเรียงจากน้อยไปมากนะครับแล้วเรามีเงินจำนวนนี้เราสามารถใช้ซื้อกับตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคไหมนะอันนี้คือบทบาทสำคัญของมันนะซึ่งร้านที่คุณหนุ่มให้ดูเนี่ยมีเกือบทุกอย่าง นะมีเกือบทุกอย่าง เราก็เลือกได้ผู้บริโภคสามารถเลือกได้มีบทบาทต่อเขาวันนี้ต้องใช้ดินสอในการวาดรูปไม่ใช้ปากกาแต่ดินสอเรามีไหมอันนี้คือบทบาทที่ ส่งผลตอบสนองต่อตัวเรานะครับ มาดูรูปนี้ไม่ได้แค่สินค้าดีบริการด้วย งานบริการเป็นไงคนเยอะโอ้ร้านนี้ของอร่อยดีเยี่ยมตอบสนองความต้องการความอยากกินของเราและอีกอย่างหนึ่งมีโต๊ะนั่งมีบรรยากาศที่ดีมีสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับมีการจัดมุมร้านเป็นสัดส่วนที่ดีอันนี้นั่งสำหรับ2คนอันนี้นั่งสำหรับครอบครัวนะอันนี้คือการตอบสนอง กับความต้องการของเราของผู้บริโภคถือว่าร้านเนี้ย ทำมาในการตอบสนองกับคนดีไหมดีกับประชาชนดีมีการนั่งมีการอะไร เรียบร้อยนะครับเป็นสัดเป็นส่วนแต่ปัจจุบันนี้นั่งอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> รูปนี้ถ่ายมาตั้งแต่ นานแล้วนะครับซึ่งทุกคนถอดแมสอยู่ถ้าปัจจุบันนี้นั่งอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะการจัดสรร ก็เปลี่ยนไป นะอันนี้ตอบสนองความต้องการเขาไหมตอบ นะ ครับ มาดูบทบาทเดี๋ยวจะจบแล้วนะครับให้เป็นคลิปสั้นๆนะครับบทบาทของผู้บริโภคใน ระบบเศรษฐกิจในการเลือกซื้อสินค้าหนึ่งเลยเป็นผู้ชี้นำให้เกิดการผลิตและพฤติกรรมความต้องการของผู้บริโภค นะ เรามีความต้องการ ระบบเศรษฐกิจหรือสินค้าหรือการบริการเขาจะดูว่าผู้บริโภคเขา มีการพฤติกรรมยังไงมีความต้องการยังไงเขาก็จะ ให้มีการผลิตแบบนั้นให้ ตอบสนองและสอดคล้องของเขาถึงจะขายได้ นะครับมาดูข้อที่2คือข้อสุดท้ายคุณหนุ่มเดี๋ยวมันจะมีใบงานให้นักเรียนลองคิดเองนะนักเรียนลองคิดเองนะไม่ยากไม่ยาก เป็นผู้ตัดสินใจในการเลือกสินค้าจากเงินที่มาได้ที่ของที่เรามาหาได้เนี่ยเพื่อให้เกิดคุ้มค่าและเปิดประโยชน์สูงสุดสมมุติเราจะเลือกซื้อสินค้าชนิดหนึ่ง เราจะดูว่าเฮ้ย เราจะเลือกซื้อโต๊ะ แต่เราเคยนั่งกินพื้นตลอดแต่พ่อกับแม่เราหรือว่าน้องเราปวดหลังนะไม่มีโต๊ะนั่งกินดีๆเราจะลงทุนซื้อโต๊ะสักตัวหนึ่งดูซิว่ามันคุ้มค่าไหมอะไรไหมนะนี่คุณหนุ่มยกตัวอย่าง เดี๋ยวให้นักเรียนลองยกตัวอย่างสินค้ามาในใบงานนะครับนะไม่ยากนะครับไม่ยาก ขั้นตอนก็คือใบงานนะครับ เนี่ยนักเรียนก็อาจลองพูดมาว่า คำชี้แจงก็ให้สรุปบทบาทของผู้บริโภคนักเรียนได้ศึกษาบทบาทผู้บริโภค ใดบ้างนักเรียนก็2ข้อเมื่อกี้ที่คุณหนุ่มช่วยทำได้เอาไปใส่ได้ แล้วก็นักเรียนก็มาบอกว่านักเรียนมีวิธีการเลือกใดในการเลือกซื้อสินค้ามาบริโภคให้เกิดประโยชน์สูงสุดนี่นักเรียนก็ตอบมาได้อ๋อเหมาะสมกับผมอ๋อเหมาะสมกับครอบครัวเขียนมาได้หมดนะครับมาแชร์ความรู้กัน นะครับ คุณหนุ่มก็ขอจบนะครับคลิปเพียงเท่านี้นะครับ